นี่ผมดู Squid Game ถึงฉากนี้เป็น อี พี ห้า ซีซั่นสามเนอะดูแล้วแบบอู้นี่เขาพูดเรื่องที่ประทับใจผมนะคือในเกมมันก็แข่งๆกันแหละแล้ว Squid Game มันต่อสู้กันดุเดือดชีวิตแลกชีวิตเลยฮะแต่ทีเนี้ยพอมาถึงเกมที่มันล็อกผลได้อะคนที่แบบรวมกลุ่มกันมีอำนาจมากกว่าสามารถชี้ได้ว่าเฮ้ยจะเอาคนไหนตกรอบซึ่งถ้าหนังมันเล่าว่าเฮ้ยชี้ปุ๊บคนนี้ตกรอบแล้วก็ทำให้ตกรอบไปก็จบใช่ไหมแต่ว่าหนังมันเลือกที่จะเล่าแบบนี้คือไอ้กลุ่มคนที่มีอำนาจอะอยากจะเอาชนะด้วยความชอบธรรมก็เลยโหตั้งกฎขึ้นมาใหญ่เลยเราจะใช้กฎวิธีการไหนดียังไงดีแต่สุดท้ายแล้วก็คือกฎที่ตั้งมาก็เพื่อที่จะเอาเปรียบคนที่มีอำนาจน้อยกว่าแหละซึ่งมันอยู่ในชีวิตจริงนะครับเออในชีวิตเรามีเต็มเลยกฎที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเอาเปรียบคนที่อยู่ด้อยกว่าด้วยความชอบธรรมแล้วสมมติวันไหนคนที่อำนาจน้อยกว่าชนะด้วยกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้นมาแหละอยู่ดีปุ้งล้มโต๊ะเฉยเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายคนมีอำนาจก็คือคนมีอำนาจครับก็คือกฎข้อเดียวของการแข่งขันที่มีความเป็นความตายมีผลประโยชน์ยิ่งใหญ่เป็นเดิมพันเป็นอะไรเงี้ยก็คือคนมีอำนาจชนะอะไรไม่ชนะได้เปรียบได้เปรียบประมาณนี้ชอบชอบ